นายหนีกรรมไม่พ้นหรอก ตามมาด้วยเสียงหัวเราะชวนขนลุก ฮ่าฮ่าฮ่า เอกพุ่งออกจากห้องด้วยความตื่นตระหนก เขาสะดุดล้มหน้ากระจกเงา ภาพสะท้อนเผยให้เห็นเงาของวิเชียรยืนอยู่ด้านหลัง เอกหันกลับไปแต่ไม่มีใครยืนอยู่เลย กลิ่นคาวเลือดยังติดอยู่ในอากาศ กลับสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน เอกถูกเหวี่ยงลงกับพื้นซอกตึก หัวของเขากระแทกกำแพงจนเลือดซึมออกมา เงามืดวิเชียรปรากฏใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยแผลเน่าเปื่อย ตาของวิเชียรไร้แววชีวิตดูน่ากลัวอย่างที่สุด นายคิดว่าทุกอย่างจบง่ายๆงั้นหรือ วิเชียรกล่าวด้วยเสียงเย็นชา เอกพยายามคลานหนีแต่วิเชียรแตะตัวเขา ร่างของวิเชียรกลายเป็นเถ้าถ่านทันที เอกถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ก่อนที่เขาจะได้ลุกขึ้น เขากลับพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่ซอกตึกแล้ว เขาอยู่ในโกดังร้างสถานที่เดียวกับที่ฆ่าวิเชียร เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความในจอว่าถึงเวลาชดใช้แล้ว จากเงามืด กานต์ปรากฏตัว พร้อมรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม แกเป็นรายต่อไป กานต์พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาที่ชวนสยอง เสียงเย็นชาแผ่วเบาก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เช้ารุ่งขึ้นข่าวในโทรทัศน์รายงานว่าพบศพเอกในโกดังร้าง สภาพศพของเขาคล้ายกับวิเชียรอย่างน่าขนลุก